Morning เด็กน้อยของพ่อ วันนี้ได้ปากกามาใหม่นะครับ เอาแบบว่า นี่ครับ ลองเทสดูครับ เขียนดีครับ นี่คือยี่ห้อ ซากุระครับ น่าจะติดได้ทนนานมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะ หาชื่อให้เด็กๆเจอกันไหมนะครับ ว้าว ต่อไปนี้ฉันจะตั้งใจเขียนชื่อเธอใหม่แล้วนะคะ ไม่ได้มาเจอหลายวันเลยนะครับ และนี่คือ บัว จะได้ชัดเจนครับ ผมต้องการความชัดเจน บัว แล้วก็ อ๋อ นี่ไม่เจอกันนานเลย โอ้ นี่โตขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวตั้งลายไว้หน่อย นี่คือ เส้นเติบโตเขานะครับ ถ้าเขา งอกเลยจากเส้นนี้ก็ถือว่า ได้เติบโตขึ้นนะครับ โอ้ มันเปียกครับ เลยไม่ค่อยติด ต้องเขียนตอนพื้นแห้งๆครับ โอเค ไหนดูซิ ตู วันหลังเราจะได้ทักกันชัดเจนนะ ตู ตู ตูลี่ เฮ้ ตูลี่ เอ้ย อย่างเงี้ยจะได้มองแบบ มาถึงก็แบบ say hi กันเลย ฮัลโหล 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 โอ้ ดูบอบบาง สามารถนี่ค่ะ นี่ ชื่อจักร จักร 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 ฮาซึเร ฮาซึเร นี่ครับ อันนี้ผู้วายชนที่ได้จากเราไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันเนี้ยบอกว่าในบ้านอ่ะอาจจะแยกย้ายสลายโตกันไปตามทางกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวบอกจะไปดูข้างนอก ซึ่งเพื่อนใหม่เราเยอะมากเลยนะครับ ไม่ได้ไปตั้งชื่อเขาเลย บอกดูเขาแต่ว่า เขาแบบว่า เยอะอะครับ ตั้งชื่อไม่ทันครับ อันเนี้ย คนนี้บอกได้เลย คนนี้ชื่ออิ่ม มีคนเดียวครับ เพราะว่า อิด อิด เพราะว่าเขา เอ๊ะ ไม่ใช่อิดเหรอ โอ้ ไม่ใช่ sorry โซ นี่ โซ วันหลังจะได้จำใหม่ แต่อิดเขาจะสีขาวทั้งตัวครับ พอดีตัวนี้โซดา แต่พอดีเขามีลายตรงนี้ แต่ถ้าอิดเขาจะเป็นสีขาวนี้ทั้งตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ยังอยู่กันครบหมดเลย โจ เพิ่มหน่อยนะ เพิ่มหน่อยนะ เดี๋ยวจะได้ชัดเจน นี่ เห็นไกลๆจะได้ทักถูกนะ โจ โอ้ ผู้ใด อ๋อ อันนี้เลเขาจะมีตำหนิเป็นขาวๆตรงกระดองนี่นะครับ เร เร and เร เรไร เรไร เร เร โอ้ นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พัตตี้นะครับ โอเค พัตตี้ นี่ พัตตี้โตขึ้นเพื่อนๆ นี่แนวนี้นะ นี่มาถึงนี่ละ อี พัตตี้อะ พัตตี้ โอ้ยุงครับ ยุง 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 เพื่อนๆว่าป๋อจะตบยุงตัวนี้ทันไหม ดูนะ หนึ่ง สอง วางก่อน วางก่อน หนึ่ง <laughs> ฆ่ายุงครับ เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ป๋อฆ่าแล้วป๋อรู้สึกว่า บาปน้อยสุดอะ แบบไม่ได้คิดถึงเรื่องบาปกรรมเลยนะยุงอะ เป็นอะไรที่แบบ <sighs> อยากจะแบบว่าทำใจให้ไม่ฆ่า แต่บางทีก็แบบ อดไม่ได้จริงๆเลย โอ้ นี่ครับเพื่อนๆ กำลังจะคลานไปเลย โอ้ ตัวใหญ่ครับเพื่อนๆ กิฟ กิฟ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  กิฟสบายดีนะ โอ้ โหกิฟตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยเพื่อนๆดู โอ้โห นี่ฮะ ดู นี่ฮะ แนวที่เคยนั่นไว้นี่กิฟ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  อ่ะ เขียนตาม guideline ไปก่อนนะครับ กิฟเฉยๆก็จะเป็นอะไรไม่ได้หรอกครับ ต้องเป็นกิฟซี่ อ่ะจะได้ทักกันได้นะกิฟนะ จ้ะจ้ะอ่ะ ตะกี้คานพื้น แต่ว่าเราส่งเธอตรงนี้ละกัน ส่งเธอข้างบนนะกิฟนะ เออ อืม ฮ่า โหกิน นี่นะครับ มากินลิ้นจี่ครับ แล้วก็นี่น้องใหม่นะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ ขอให้เจอกันอีกนะครับ เจอ ก้อย ก้อย ก้อยรัชวิน ก้อย ก้อยอีกรอบหนึ่งครับ จะได้เห็นก้อยชัดๆนะ เออ เอ้ย ก้อย โอ้ อึ๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวต้องเอาผ้าผืนนึงไปเช็ด เวลาเขาเปียกมันจะเขียนยากนะคะเพื่อนๆอ๋อแดดมาแล้ว ไม่ไหว โห หน้าแบบว่า ฝ้าระเบิดมาก ระเบิดลงมากเลยครับ หน้าอ๋อหมวก โอ้ โอ้ อ่ะ เอาชั่วคราวไปก่อน ฮึบ โอเค อึ๊บ โอ้ แสงแบบว่า อยู่นานมากไม่ได้นะครับเพื่อนๆ บอกว่าออกมาช้าครับ แดดลงมาแล้วครับ โอ้ โอ้ อึ๊บ โอ้แดดแดดแดดไม่ไหวครับหน้าพังหมดครับ โหนี่นะเพื่อนๆความเจ็บปวดมันยังอยู่นะครับเนี่ยฮะรอยแดงๆเนี่ยครับมันแพ้ครับเนี่ย มาแล้วครับเพื่อนใหม่ เอ้ย นี่โอ้โห ช่วยบาทอุ๊ย โทษทีครับ ช่วยเขาบาทนะครับ นี่ช่วยบาทหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับชื่อครับ จริงๆเขาชื่อเต็มๆก็คือช่วยเขาบาทนะครับแต่นี้ ช่วย มันเขียนได้อันเนี้ย ไม่งั้นเส้นใหญ่มันก็เลย เขียนยากแต่ถ้าเส้นเล็กก็เขียนได้นะครับ ช่วยเขา บาท ฮึบฮึบ ช่วยเขาบาท ที่เหลือก็ ถ้าเจอก็จะ นั่นให้นะครับ แต่ว่า เจอแล้วครับเพื่อนๆเอ้ย อันนี้ใคร นี่ นี่ครับวันนี้เราก็ต้องแบบว่า นี่นะครับ ตั้งชื่อให้เป็นมงคลนะครับ โชค ดี เผื่อใครเจอก็ให้ เนี่ยถ้าใครเจอคนไหนก็ให้วันนั้นเขาจะพบกับความโชคดีอะไรอย่างเงี้ยดีไหมเพื่อนๆ นี่อันนี้มองเห็นชัดเจนเลยครับเวลาพอเราเจอเขาเราจะได้แบบ ทักได้อย่างสบายใจนะครับ จริงๆ จริงๆเขาเยอะนะครับถ้าปอออกมาเช้ากว่านี้ปอจะได้แบบเต็มที่มากกว่านี้นะครับแต่เนี่ย ขยะอีกแล้ว โห โอเคนะ นี่นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมนี่คืออะไรนี่ เมตตา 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 นี่ครับ เมตตา กรุณา อุเบกขา เมตตา กรุณา อุเบกขา เฮ้ย วันนี้ก็ โหปกติก็จะเยอะมากแต่ป๋อรู้สึกวันนี้ป๋อ สู้แดดไม่ได้เลยครับ หน้าแบบว่าฝ้าขึ้นเยอะมาก กันแดดเอาไม่อยู่นะครับ แดดบ้านเรา โอ้ย นี่ขวด อีกละ อะไรวะ มีปัญญากินไม่มีปัญญาทิ้งอะพวกมีปากแต่ไม่มีสมองนะครับ โอ้ แหมอุตส่าห์ปากกามาบอกจะรีบมาตั้งชื่อนะครับปากกามาตั้งแต่เมื่อวานบอกจะมาตั้งชื่อตอนเช้าแต่วันนี้ตื่นสายเมื่อคืน นอนดึกมากครับเพราะว่า เด็กๆเห่ากันแบบว่า ไม่เกรงใจฮะเห่าแบบว่า เห่าหนูอะครับ หนูมันโผล่มาแล้วมันเกาะบนรั้วประตูใช่ไหมครับ หนูมันน่ารักมากระหว่างที่ไอ้เด็กๆมันเห่าอะป๋อก็จ้องตากับหนูอะแล้วหนูมันอะปกติหนูบ้านเพื่อนจะเห็นใช่ไหมว่าหูมันจะแบบหูแหลมๆอะอันเนี้ยหนูมันนะหูกลมเหมือนมิกกี้เมาส์อะแล้วนั่งแล้วก็มันก็จ้องตากันป๋อก็เลย ปิดไฟครับให้มันหนีไปเสร็จครับ แล้วหมาก็เลิกเห่าจบ <laughs> โอ้ย แดด แดดแดดแดดไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ